การใส่บาตรโยมไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้ผู้เจ้าไม่ได้ห้าม โยมจะยืนสูงกว่าก็ได้ นะจะถือไม้พลองถือศัสตราถืออาวุธผ้าโพกหัวกลางล่ม ภิกขุรับบิณฑบาตได้ทั้งสิ้น ไม่มีข้อห้าม แต่ถ้าฟังธรรม สวมรองเท้าสวมเขียงเท้าถือไม้พลองถือศัสตราถืออาวุธผ้าโพกหัวมือกลางล่ม นั่งที่สูงกว่า นะผู้เจ้าบอกภิกขุอย่าไปแสดงธรรมให้ นะ เนี่ย สิ่งเหล่านี้เราไม่เคยทราบเลยเสขียวัตร เรานั่งท่องแต่เราไม่นั่งใคร่ครวญว่าแยกแยะยังไง การที่ภิกขุไปขออาหารเขาเนี่ยผู้เจ้าจะไม่ตั้งเงื่อนไขกับผู้ให้ เงื่อนไขจะมาอยู่ที่ตัวภิกขุหมดเลย ว่าจะต้องสำรวมดีไปในละแวกบ้านนะนุ่งห่มเป็นปริมณฑลอย่าเดินไกวแขนยาวผ้าโพกหัวมีสายตาทอดลงต่ำคุมอากัปกิริยาของภิกขุให้เรียบร้อยงดงาม